นานมาแล้วที่ผมไม่มีโอกาสได้มาที่นี่ ถ้าพูดถึงพัทยาเนี่ยทุกคนจะคิดถึงทะเล ถ้าเลยพัทยาขึ้นมาก็จะเป็นหาดจอมเทียน ถ้าเลยหาดจอมเทียนมาก็จะเป็นหาดบางเสร่ที่นี่แหละครับ ที่นี่มีเรื่องเล่าเยอะมากๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะเข้ามาสักการะอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งเป็นบิดาแห่งกองทัพเรือนะครับ บางเสร่ห่างจากพัทยาเนี่ยสิบกว่ากิโลนะครับ หาดทรายสวยเงียบสงบ ชาวต่างชาติที่อยู่นานๆก็จะมาอยู่ที่นี่กัน ผมเดินทางมาถึงตอนบ่ายๆนะครับ จะมาจอดนอนที่นี่สักคืน หาดบางเสร่เนี่ยที่มีที่จอดนอนเยอะมากๆ เยอะกว่าแหลมแท่นอีกครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำก็มีหลายที่เงียบสงบกว่าบางแสนมากๆ ชาวต่างชาติจะมาออกกำลังกายทางน้ำกันที่นี่เยอะมากๆ ผมชักจะเริ่มชอบที่นี่ขึ้นมาแล้วครับ
There's something about your eyes, something telling me a story, telling me that all the love we had is fading. There's something about your smile, something telling me a secret, telling me All the happy days just passed us by. Behind your eyes.
มาทะเลกี่ครั้งก็มีแต่ความสุขที่ได้รับมันช่างดื่มด่ำมากๆ จนผมจะกลายเป็นคนที่ชอบทะเลขึ้นมาแล้ว ในยามค่ำคืนที่นี่ชาวต่างชาติหรือที่เราเรียกกันว่าฝรั่งเยอะมากๆ ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป ผมนึกว่าตัวเองแคมป์อยู่ที่มอนทานาเสียอีก กลิ่นอายของทะเลในยามค่ำคืนที่กลายเป็นอีกหนึ่งแห่งความธรรมชาติแห่งความงดงาม ที่เต็มไปด้วยความให้น่าค้นหา เนื้อทรายเม็ดละเอียดที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นน้ำรอคลื่นกระทบเข้าหาฝั่งอย่างเป็นระลอก บรรยากาศแสนจะอบอุ่นและก็เงียบสงบของทะเลในยามค่ำคืน เสียงคลื่นกระทบฝั่ง สายลมแล้วก็เกี่ยวคลื่นในท้องฟ้าอันมืดมิด สายลมที่พัดผ่านมาทำให้เรารู้สึกถึงความเย็นสบาย เหมือนกับว่าถูกธรรมชาติขับกล่อมอยู่ในขณะนี้
Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time.
เป็นการพักผ่อนที่ทำให้เราได้ใช้เวลาในการไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ และปล่อยลงสู่ท้องทะเลส่งไปให้ไกลแสนไกล กลิ่นของท้องทะเลยามค่ำคืนก็เป็นกลิ่นอันแสนจะบริสุทธิ์สดชื่น ความเหนื่อยล้าความตึงเครียดและก็วิตกกังวลต่างๆ ก็จะถูกชโลมล้างด้วยกลิ่นอายแห่งความงามของท้องทะเลที่แสนจะอ่อนโยน การที่เรามานั่งทานอาหารค่ำกับเสียงทะเลเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผม แกงเลียงที่ไม่ค่อยจะเลียงเท่าไหร่นัก แต่ก็อร่อยไม่น้อยด้วยฝีมือตัวเอง เราชินกับอาหารรสชาติจืดๆมากแล้ว ดังนั้นแกงเลียงถึงจะจืดมากแค่ไหน ก็ทานได้แน่นอนครับ
When summer's fading, there's nothing to do but bask in the glory of the winter sun. Maybe this is the season of love. Beneath an endless night, the world spins around. You're there to ease my mind. Like stars that never die, you and I will shine during the darkest time. As the leaves change color, I dive into you. When summer's fading, there's nothing to do but bask in the glory of the winter sun. Maybe this is the season of love. As the leaves change color, I dive into you. When summer's fading, there's nothing to do but bask in the glory of the winter sun. Maybe this is the season of love. Maybe this is the season of love.
Where are you now? When my fears are worse than ever. When the night goes on forever. When I'm losing track of time. Where are you now? When I need you more than ever. When I ain't got shit together. Let me know just where you hide. Where are you now? Why aren't you holding me in the midnight hour? Saying I'll be fine. Where are you now? Why aren't you here with me? Here to calm me down in the midnight hour.
บางเสร่ในช่วงกลางคืนนะครับ อากาศดีมากๆ ลมเย็นตลอดทั้งคืน ครั้งแรกผมคิดว่าฝนจะตก เพราะว่าลมเนี่ยมันเย็นมากๆ เหมือนกับว่าลมฝน แต่เมื่อมองดูท้องฟ้าแล้วก็มองเห็นดาวระยิบระยับ แสดงว่าไม่ใช่ลมฝนแล้วครับ แต่เป็นลมเย็นจากทะเลพัดเข้าหาฝั่งนั่นเองนะครับ ยามเช้าอากาศสดชื่นมากๆ ลมเย็นพัดเข้ามาตลอด ผู้คนออกกำลังกายกันนะครับ ผมก็เหมือนกันครับ หลังจากเดินออกกำลังกายแล้วก็แวะมาดริปกาแฟดื่ม บางเสร่วันธรรมดาเนี่ยดูดีมากๆ แต่เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ เราก็ยังนั่งชิลๆได้ตลอดเวลา เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วบางเสร่น่าจอดนอนที่สุดเลย ระยะทางห่างจากกรุงเทพหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับ ขับรถทางมอเตอร์เวย์ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว ลองมาจอดนอนพักผ่อนสักคืนสองคืนดูสิครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีที่กางเต็นท์ให้นะครับ มีเฉพาะที่จอดนอนเท่านั้น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เส้น ไปเลยไป
ลุงมีสแกนจ่ายได้ไหมไม่มีเงินสดเลย
โอนโอนครับโอนนะไม่ไม่ไม่
โอนได้ใช่ไหม อ่าโอเคได้
ธนาคารกรุงไทย
ครับ
เล่นอะไร
เอา ไม่มีเหลืองบะหมี่เหลือง ครับ ปกติมาจอดตรงนี้เหรอลุง
ผมวิ่งไปทั่วนะ
เหรอ
อืม พอเช้าผมก็มาจอดจอดเลยมันไม่มีคนก็เลื่อนไง มันไปอยู่อย่างนี้จะขายใครอ่ะ
อ๋อ เออ
ผมก็จอดไปสักพักสักสิบยี่สิบนาทีก็วิ่งไปจอดตรงนู้นสักสิบยี่สิบนาทีก็วิ่งกลับไปกลับมากลับไป
เออ โอ้ยดีแจ๋วเลยนะเนี่ย
เป็นอย่างนี้
ดีดีดี
ก็ขายแบบนี้แหละแต่ก็ขายได้นะ
เออ
อืมคน
มันดีไงคือมันไม่ไม่ต้องอยู่กับที่
วิ่ง ใช่ อยู่กับที่มันก็ไม่ได้หรอกวันนี้ต้องวิ่งไปหาคนแล้ว
อืม
ข้างล่างชายหาดเงียบผมขึ้นตลาด
อ๋อคนเขาเอาแบบสะดวกกันเนาะ
เป็นจอด อืมพอไปจอดแถวแถวหน้าเซเว่นอ่ะคนเข้าเซเว่นเฮ้ยหิ้วกลับบ้านได้ไหม
อืม อืม
เห็นไหม
อืม
คนเขาไม่ชอบนั่งร้านหรอก
เออ
จริงๆ
เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ชอบหรอก
เออ
เขาชอบแบบเบิร์ดเนี่ยซื้อไปกินบ้านนั่งร้านมันบางทีคนเยอะ
เออ
ไปจะถึงคิวอะไรเงี้ย
ใช่
ส่วนมาก ช่วงนี้เงียบ เงียบเงียบผิดปกติไม่ได้เงียบธรรมดาผิดปกติ
อืม โอ้ยนี่เคยเป็นเชฟมาก่อนนะนี่
ครับปลดเกษียณไง
อ๋อ
ผมปลดเกษียณก็ อยู่อยู่บ้านก็ยังไงเฉย
อาเชฟมีปลดเกษียณด้วยเหรอ
หกสิบ เขาให้เต็มที่หกสิบ
เหรอ
ไม่ว่าเหมือนข้าราชการก็เหมือนกันเหยียดเพดานเลยตอนแรกให้ห้าห้าด้วย
เหรอ อืม
ห้าห้าเพื่อให้ปลดเกษียณเลยให้ออกเลยกินประกันสังคมบำนาญ
อ๋อ อืม
ผมก็ได้บำนาญ
อืมอันนี้เอกชนใช่ไหมโรงแรมอะไรประมาณ
โรงแรมเนี่ยในพัทยาห้าดาวเนี่ยไปเป็นสิบสิบโรงแรมนะ
เหรอ
อืมจนผมตอนหลังผมก็เบื่อ
อ๋อ
มันเบื่อในวงการเองนะ
อ๋อ
คุณว่ามันดีเหรอมันแข่งแย่งชิงดีกันนะ
อืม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 
ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่
อืม
ราชการหรืออะไรเหมือนกัน
อืม
อยากได้อยากดีประจบเจ้านาย โอ้
ทุกวงการเลยใช่ไหม
ทุกวงการจะบอกให้
อยากได้อยากดีประจบเจ้านาย
แล้วคุณคิดดูว่า อ่านเป็นรอง
เป็นเชฟอาหารไทยหรืออะไร
มันต้องเป็นหมด
ทุกอย่างเลยเหรอ
เป็นเป็นหมด
อือหือ
ไม่งั้นเราจะไปคุมคนได้หมดเหรอพี่ผมเป็นเชฟใหญ่
อืม
Executive Chef
อืม
ผมต้องมีเชฟไทยผมจ้างเชฟไทยมาคนหนึ่งเชฟญี่ปุ่นเชฟจีน
อืม อืม อืม
เชฟฝรั่ง
เหรอ
ผมต้องคุมหมด
อืม
เพราะว่าผมผมต้องดูคุมพวกหัวหน้าเนี่ย
อืม
แต่ละครัวเนี่ยเขาจะมีหัวหน้าครัวอยู่หัวหน้าครัวจีนเนี่ยเชฟครัวจีนใช่ไหม
เออ เออเออ
ก็ต้องดูเขาอีกนะไม่ใช่ว่า ผมเขาปล่อยได้ยังไงอ่ะเขาเราก็ต้องรักษาคอร์สให้เขา
โอ้โหดีจัง ดีจัง
รักษาคอร์สให้นาย พูดง่ายๆทำให้นายรวยอ่ะ
อืม
เขาบอกต้องคอร์สต้องอยู่ที่เท่าไหร่ก็ต้องต้องได้ตามนั้นนะ
ครับ
ไปไปแลก
ลุงชัยทำอร่อยนะเนี่ย
ครับขอบคุณครับอร่อยไหม
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
<laughs> ผมเคยเปิดร้านมาแต่ผมไม่ไหวเบื่อ
อืม
เปิดร้านก็เปลืองลูกจ้าง ลูกจ้างไปตกกับลูกจ้างหมด
อืม
เงินเดือนลูกจ้างหมดหักแล้วค่าชงค่าเช่าโอ้ไม่เหลือว่ะ เหนื่อย
อืม
อย่างนี้ยังเหลือ
อืม
เบิร์ดเบิร์ดเลยพันเหลือวันละพันผมพอใจแล้วผมเข้าบ้านแล้ว
ยิ่ง ยิ่งราคาเช่าที่ด้วยเนาะ
อืมอันนี้ไม่เสียอะไรเลย
อืม ไม่เสียอืม
ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าไม่ต้องอะไรแค่เอาตัวเอง ออกมาขาย มันก็ไม่เหนื่อยหรอกทำ อยู่แค่ตอนเที่ยง
เหลือหักกำไรหักนู่นนี่นั่นแล้ววันละพันนี่ก็โอเคแล้วนะ
นั่นแหละเหลือแค่พันพอแล้วผมมาหัก
อืม
หักมองอะคิดแล้วเอ้ยเข้าบ้านดีกว่าพอแล้ว
เดือนละสามหมื่นนี่เดือนละสามหมื่นนี่ก็ไม่ธรรมดา
ไปอยู่กับลูก ไปอยู่กับลูกกับเต้ากับหลานกินข้าวกับลูกกับหลานตอนเย็นบ่ายสามกลับบ้านแล้วน่ะผมไม่เบื่อเหมือนคนอื่นมันดึงหรอกนะ
อืม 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 ออกกี่โมง
เนี่ยออกมาเนี่ยหกโมงผมขายเบี้ยมาตั้งแต่บ้านผมมาแล้ว
อืม
ผมอยู่หนองจับเต่า
อืม
แต่ผมบอกว่าถ้าเกิดกินเหล้าอ่ะ ไปเที่ยวที่ไหน
อืม
ต้องนอนให้อิ่มสักหนึ่งวันก่อนก่อนเดินทางกลับ
อืม อืม
ไม่งั้นไม่ได้ไงจะไปรีบเร่งไม่ได้มันหลับไปได้
เขาก็สนุกในส่วนของเขานั่นแหละ
อืมเขา
เขาก็กินเหล้าก็ไม่เป็นไรหรอกมัน
เขาก็ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเขาเป็นเซลล์ใช่ไหมก็มาแลกคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการขายการอะไรด้วยอะไรมันจะดี
อืม คุยกันสนุกสนาน อืม
เทคนิคยังไงอะไรผมเห็นตุ๊กเขาแบบนั้น
อืม ถ้าใครมาที่บางเสร่อ่ะแล้วถ้าอยากอยากจะเจอลุงชัยเนี่ย มันต้องเจอยังไง
เจอผมขาย
แถวเนี้ย
ขายวิ่งไปวิ่งมาอยู่
อืม
อืมผมไม่จอดบางทีผมไม่จอดตรงหน้าตรงกรมหลวงชุมพรบ้างตรงนั้นบ้าง
อ๋อตรงกรมหลวงนะฮะ
จอดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างผมจะจอดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แต่เป็นเป็นพักๆ
อืม
แต่ลูกค้าผม
ถ้าดูว่าตรงนี้ไม่มีคนปุ๊บก็ย้ายไปเรื่อยๆ
มี ได้
อืม
แต่ผมมีลูกค้าตามคอนโดตามโรงแรมตามร้านอาหารพวกนี้ลูกค้าผมนั่นเนี่ยเที่ยงมาโทรแล้ว
อืมอืม อืม อืมอ๋อ
ผมก็วิ่งไปบริการเขา แต่ตอนที่
มีเบอร์โทรให้ด้วยนะ
ให้หมดเลยผมให้
อืม
Try to live without the borders. Tried so hard to be fearless at times. And I didn't know what I might find or what I'd miss if I didn't go. If I didn't go. I've always been afraid of the shadows, never really knowing what might appear. But once you get used to the darkness, your eyes will learn to see. They learn to see. So I, I will try. I will be scared, but I know that I'll stand tall. Know that it's okay if I fall, 'cause I fall back into your arms. I started to go, but I was frightened. I wanted so to find another way. I'm a late bloomer, do everything the last minute. So before it's too late, it is too late. I, I will try. I will be scared, but I